วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องพิสูจน์นะครับว่าดัชนี หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะทาง เอเอส
อือฮึ
แอล มองดัชนีที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะอันเป้าหมายแรกเนี่ยจะสามารถรองรับได้อยู่หรือเปล่านะเป้าหมายที่สองนั้นลงไปอีก หนึ่งพันสามร้อยเก้า นะครับนั่นคือตัวดัชนีตลาดนะ
ครับ
เอ เอส แอล มองตัวหุ้นตัวแรกนั้นเป็นตัวกราฟนะ สี่สิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์เมื่อวานนี้บวกมา ห้าสิบ สตางค์จุดรับที่สำคัญ สี่สิบห้า บาทครับ จุดต้านนั้นวางตำแหน่งไว้ที่ สี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็ไป สี่สิบเก้า บาท สี่สิบเก้า บาทจะอาจจะวิ่งลำบากหน่อยนะ เพราะว่าวิ่งช้านะครับ สี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบแปด บาท อาจจะได้เห็นภายในวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ทูน่าสนใจครับ เมื่อวานนี้สู้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ในขณะที่ตัวของ เอ่อหุ้นอื่นๆแล้วเป็นลักษณะของการเก็งกำไร
อือฮึ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัว เอ่อไทยคมนะครับ ก็เล่นเก็งกำไรนะครับ การบินไทยเล่นเก็งกำไรนะครับ เอ่อ บี ดี เอส น่าสนใจหน่อยลงมาต่ำเล่น
อือฮึ
rebound กลับนะครับส่วนกราฟ
ครับ
เอ่อยังคงเน้นของการที่ขึ้นไปทดสอบดูบริเวณที่ ห้าสิบ บาทนั้นจะสามารถไปได้
อือฮึ
มากน้อยขนาดไหน แต่เป้ายังคงวางไว้ที่ตำแหน่ง ห้าสิบ บาทอยู่ครับผม
เอ๊ะพี่สุเชษฐ์เห็นพี่สุเชษฐ์แนะนำตัวของหุ้นทรูนะครับผมเห็นแล้ว
ครับ ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานเหมือนกันทั้ง True แล้วก็อีกหุ้นหนึ่งก็คู่กันแล้วก็คือตัวของ Advance ถ้าดูในเชิงของผลประกอบการแล้วมีการทำตัวเลขประมาณการในแง่ของไตรมาสสามทั้ง True แล้วก็ Advance ยังไงบ้างไหมครับ
ครับ เด่น เด่นที่ Advance เนี่ยฮะ True น่าจะเป็นตัวตามมากกว่านะฮะเด่นที่
อือฮึ อืม
Advance Advance นั้นทำตัวเลขไว้ได้ที่ เอ่อ ตัวเลขที่ทำไว้ได้ระดับ สามร้อยสามสิบ บาทนะจาก Earning per share คูณด้วย
อือฮึ
พี อี ขึ้นไป
ครับ
นะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในตัว True เนี่ย เอ่อ ราคาสูงสุดของตัว True เนื่องจาก เอ่อ ผลการงานของ True ออกมาไม่ ไม่ค่อยเด่นนักนะฮะ เพราะนั้นเป็นตัวตามไปแต่ระดับราคาที่เคยทำไว้ที่ระดับราคาประมาณ
อือฮึ
เอ่อ สิบสาม บาทนะ ผมถึงได้ สิบสองบาทห้าสิบ เนี่ย ยังน่าสนใจที่น่าจะไปได้นะ น่าที่จะไปได้ถึงนะ แต่ขณะเดียวกันพอถึง สิบสาม บาทแล้ว ผมว่า เอ่อ ลำบาก แต่ตัว Advance ดูโดด โดดเด่นมากกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของการทำธุรกิจใหม่ การทำคลาวด์
อือฮึ
การ เอ่อ มีการแข่งขันที่เปิดเสรีมากขึ้น ผมว่าตัว
ครับ
Advance ดูโดดเด่นมากครับ ดูโดดเด่นมากครับผม
อือฮึ